ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ ซินเหนียไขว้เลอวันนี้เป็นช่วงเวลาดีๆนะครับย่างเข้าสู่ตรุษจีนแล้วและค่ำคืนที่เราจะรับโชคจากองค์ไฉ่ซิงเอี้ยะหรืออัญเชิญองค์ไฉ่ซิงเอี้ยะเข้าสู่ตัวบ้านของเราก็คืนวันที่ 21 มกราคมเวลา 5 ทุ่มคือ 23 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาคือตีหนึ่งนั่นเองครับแต่ช่วงเวลานี้บางท่านก็จะถือว่าเป็นยามชวดหรือว่ายามหนูเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงยามชวดหรือยามหนูในปีนี้ก็อาจจะขยับไปเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ตีหนึ่งไปแล้วหรือช่วงเช้าไปเลยก็คือยามเถาะเวลา 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาสามารถที่จะตั้งโต๊ะนะครับหันหาทิศ เหนือปีนี้องค์ไฉ่ซิงเอี้ยะคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเสด็จมาทางทิศเหนือครับซึ่งเป็นทิศมงคลประจำปีและประทับอยู่ทางทิศตะวันออกจัดโต๊ะไหว้เรียบร้อยแล้วอธิษฐานจิตขอบารมีองค์ไฉ่ซิงเอี้ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ องค์เทพเจ้าแห่งการหนุนนำและองค์เทพเจ้าแห่งความรื่นเริงยินดีได้โปรด เสด็จเข้าสู่ตัวบ้านของเราบอกวันที่บอกเดือนบอกปีแล้วก็บอกชื่อของเราด้วยนะครับชื่อเจ้าของบ้านรวมไปถึงอาจจะบอกถึงสมาชิกในครอบครัวแล้วก็ขออัญเชิญเข้าบ้านแล้วขอมารับของถวาย ของเซ่นไหว้และได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้เจ้าของบ้านสมาชิกในครอบครัวราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขตลอด 365 วัน 12 เดือน 4 ฤดู 1 ปีและตลอดไปโอมชัมพาลาจาเลนไนเยโซฮาจะสวด 9 จบ 12 จบหรือ 13 จบก็ได้นะครับพบกับเคล็ดลับดีๆได้ใน The Lady นะครับวันนี้เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชรสวัสดีครับ
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทางช่อง Mono29 แห่งนี้ค่ะ